คุณนับ3 2 1นะ
3 2 1
อาจารย์ครับ ทำไมเราถึงไม่ควรให้ คณะรักษาการคือผมไม่อยากจะเรียกว่า รัฐบาลนะฮะเพราะว่าคนเหล่านี้เป็นโมฆะไปแล้วในสายตาของผมทำไมถึงไม่ควรให้คนเหล่านี้ดูแลการเลือกตั้งครับอาจารย์ครับ
ต้อง ตอบอ้อมๆเสียก่อนว่า <coughs> ทำไมเราถึงต้องมีการเลือกตั้ง เราจำเป็นต้องมีการเลือกตั้งเพราะว่าประชาธิปไตยเนี่ยขาดการเลือกตั้งไม่ได้ แต่ประชาธิปไตยเนี่ยไม่ใช่สักแต่ว่าเลือกตั้งหรือมีสภาผู้แทนเท่านั้น ถ้าหากเลือกตั้งและมีสภาผู้แทนแล้วไปทำลายประชาธิปไตย ทีนี้ก็มันมีประจักษ์พยานอยู่แล้วว่าคณะที่สืบเนื่องสืบสันดานมาจากพันตำรวจโททักษิณหรือพรรคไทยรักไทยซึ่งเป็นรัฐบาลอยู่ขณะนี้และเป็นผู้เสนอว่าตัวเองจะนำการปฏิรูป และรักษาการและทำการเลือกตั้งอยู่ในขณะนี้ ถ้าเป็นพวกที่กระทำผิดกฎหมายอาญาธรรมดาเนี่ยมันจะต้องถูกลงโทษเป็นทวีตีคูณฐานไม่หลาบจำคือทำผิดครั้งแล้วครั้งเล่าการทำผิดครั้งแล้วครั้งเล่าของเขาคืออะไรการทำผิดครั้งแล้วครั้งเล่าของเขาก็คือ การบริหารโดย และได้อำนาจมาโดยผิดครรลองรัฐธรรมนูญและประชาธิปไตยเป็นพวกที่ทำลายประชาธิปไตยโดยถูกศาลตัดสินให้ยุบพรรคแล้ว ก็ใช้เล่ห์เพทุบายและช่องว่างของกฎหมายไปซื้อพรรคตั้งพรรคขึ้นมาอีกเปลี่ยนชื่อพรรคเป็นพรรค พลังประชาชนบ้างเป็นพรรคเผาไทยเพื่อไทยบ้างจนกระทั่งถึงทุกวันนี้
ครับ
อันนั้นก็คือคนพวกเดียวกันที่สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็เป็นพวกที่ทำให้การเลือกตั้งโมฆะถึง2 ครั้งมีหลักฐานพยานว่าโกงเลือกตั้งมีหลักฐานพยานว่าใช้กกต.กกต. ก็เป็นเครื่องมือของคนพวกนี้มาโดยตลอดนะครับก็เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยอย่าว่าแต่จะมาควบคุมการเลือกตั้งเลย ควรจะ ถูกลงโทษทางการเมือง5 ปีก็ไม่พอ
ตลอดชีวิตเลย
มันก็ควรจะเล่นการเมืองไม่ได้ตลอดชีวิตพวกนี้แท้ๆเป็นพวกที่ทำลายการเมืองไทยเป็นพวกที่เลือกตั้งโดยคดโกงโดยใช้วิธีที่ทำให้การเลือกตั้งไม่มีเสรีเพราะว่าเล่นซื้อเอาเล่นซื้อทั้งพรรคเล่นซื้อทั้งคนเป็นพวกที่ทำให้การเลือกตั้งไม่ยุติธรรมเพราะโกงสารพัดอย่างที่จะโกงซื้อกกต.เปลี่ยนบัตรเลือกตั้ง ใช้ตำรวจทหารไปคุมแจกเงินใช้การขู่ใช้การไปซื้อปฏิปักษ์ทางการเมืองที่เขาไม่เล่นด้วยว่าจะต้องถูกลงโทษฐานทุจริตอย่างนั้นอย่างนี้ผลที่สุดก็รวบรวมตัวได้แล้วมาอ้างว่าเป็นเสียงข้างมากซึ่งไม่ใช่เสียงข้างมากถามว่าเสียงข้างมากเพื่อทำอะไรเสียงข้างมากเพื่อเลือกตั้งก็แปลว่าเสียงข้างมากเพื่อเลือกตั้ง ถ้าหากเป็นเสียงข้างมากที่คดโกงมาก็เป็นเสียงข้างมากที่ไม่ถูกต้องก็ไม่ควรจะเผยเสนอหน้ามาอีกแท้ที่จริงพวกนี้เป็นพวกโมฆะทางการเมืองโมฆะไปตลอดชีวิตโมฆะไปทั้งคณะไม่ใช่เปลี่ยนชื่อแล้วจะเสนอหน้าเสนอหน้ามาได้อีกพวกนี้คือพวกที่ทำร้ายบ้านเมืองมาแต่ต้น โดยใช้เผด็จการคณาธิปไตยเห็นแก่ผลประโยชน์ของหัวหน้านะครับสั่งการบงการได้แม้แต่หัวหน้าซึ่งเป็นผู้ที่หลบหนีกฎหมายหลบหนีคุกหลบหนีตารางก็ยังเสนอหน้ามาขึ้นป้ายโฆษณาว่า ทักษิณคิดพรรคเพื่อไทยทำแค่นี้ถ้ากกต.มีสมองเท่าหัวแม่ตีนเนี่ยการเลือกตั้งก็จะผิดพลาดแล้วก็จะต้องโมฆะแล้วถ้ากกต.มีสมองเท่าหัวแม่ตีนเนี่ย
ครับ
การที่ผู้บริหารพรรคนี้ไปบอกว่าคำตัดสินของพรรคนั้นเป็นโมฆะใช้ไม่ได้นะครับคัดค้านคำสั่งของ
ศาลรัฐธรรมนูญ
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
พรรคก็จะโมฆะไปทั้งพรรคแล้ว
ครับ
นะครับแต่กกต.สมองต่ำกว่าหัวแม่ตีน
ครับ
นะครับปล่อยให้กรรมการพรรคนี้ขึ้นไปพูดว่าฆ่าอภิสิทธิ์ไม่ผิดเอาเลือดไปเท หน้าบ้านอภิสิทธิ์ไม่ผิดกรรมการบริหารนะครับ
ครับ ครับ
ถ้ากกต.สมองไม่เท่าหัวแม่ตีนและมีความกล้าเท่ากับไก่นะครับจนเนี่ย
ยุบพรรคได้
ก็จะต้องยุบพรรคแล้ว
ครับ
พรรคนี้ก็จะไม่สามารถก่อธุรกรรม
ทางการเมืองได้
ทำความล่มสลายให้ระบบการเมืองไทยได้นี่ก็มาอีกแล้วเพราะว่าทหารดันมาถามว่านายกขาดความชอบธรรมยังไงไม่ใช่หูหนวกอย่างเดียวตาบอดด้วย
ครับ
ไม่ได้ยิน
สมองฝ่อ
นะครับ ได้ยินแต่ทั้งเฉานั่นแหละไม่ได้ยินอย่างอื่นว่า ศาลเขาตัดสินว่ายังไง
ครับ
ศาลเขาตัดสินว่าอย่างนี้น่ะรัฐบาลมันไม่ชอบธรรมโดยสิ้นเชิงแล้ว เพียงแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีอำนาจบังคับคดีเหมือนศาลอาญาผมกล่าวย้ำว่าคนพวกนี้เป็นอาชญากรการเมืองซึ่งน่าจะมีโทษมากกว่าอาชญากรธรรมดาแต่ว่าบ้านเราเนี่ยมันยังมีคนขลาดและคนโกงที่ครอบงำโครงสร้างของบ้านเมืองอยู่ไม่ว่าจะเป็นคนทำทะเบียนผู้เลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นคนควบคุมการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งคราวนี้ถ้าหากปล่อยให้ดำเนินการโดยพวกที่ทำลายประชาธิปไตยพวกที่ทำลายระบบที่เรามีอยู่ทุกวันนี้บ้านเมืองก็จะต้องตกอยู่ใต้กำมือของพวกนี้ไปอีกนานเท่านานไม่รู้เมื่อไหร่จะจบ
ครับ
ผมจึงคิดว่าคนที่มีสมองและมีตาทุกคนนะครับควรจะคิดได้เหมือนกับมวลมหาประชาชนนะครับที่เป็นเสียงสวรรค์นี่แหละเสียงของประชาชนเนี่ยคือเสียงสวรรค์
ครับ ครับ
คำนี้พูดกันมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 1600 แล้วก่อนที่จะมีการเลือกตั้งด้วยประชาชนที่เป็นเจ้าของเสียงสวรรค์นี้เขาก็ให้คำจำกัดความไม่เรียบร้อยแล้วว่าคือประชาชนที่เดินถนน
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นประชาชนเดินถนนที่ยิ่งใหญ่ในโลกและประวัติศาสตร์การเมืองของโลกก็คือประชาชนไทยนี่เองดูซิว่าเสียงสวรรค์นั้นจะสู้กับเสียงอาธรรมและสู้กับเสียงของพวกที่ทำลายบ้านเมืองแล้วก็ยังเสนอหน้ามาจะแก้ปัญหาบ้านเมืองได้หรือไม่ผมเชื่อว่าจะได้ถ้าไม่ได้ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับให้หนักแน่นยิ่งขึ้นเท่านั้นเอง
ครับสรุปแล้ว
คือต้องยืนหยัดไม่เลือกตั้ง
เราต้องยกเครื่องยืนหยัดไม่เลือกตั้ง
ครับ
นะประชาชนต้องลงถนนให้มากที่สุดวันนี้
ครับ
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 ขอบคุณครับ